ค่ะต่อมาเป็นช่วงของปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ ครั้งที่แล้วค่ะเราคุยกันไปแล้วเรื่องของปฏิรูปสื่อสารมวลชน ความสำคัญทำไมถึงต้องทำแต่ว่าขั้นตอนวิธีการในการทำแล้วมันจะทำสำเร็จไหมในลักษณะของสังคมแบบไทยๆวันนี้คณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตยังอยู่กับเราค่ะต้อนรับอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ปฏิรูปสื่อค่ะเราคุยค้างกันไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วถ้าในทัศนคติของอาจารย์และจากประสบการณ์ถ้ามีคนพูดว่าเอาละเราจะปฏิรูปสื่อกันก้าวแรกต้องทำยังไงคะอาจารย์
ครับ คือก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเราจะต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่าองค์ประกอบของ สื่อนะและส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในความเห็นของผมเนี่ยมันมีอยู่หลายด้านด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะด้านที่1ก็คือตัวสื่อและองค์กรของสื่อเอง
อือฮึ
นะครับ อันที่2เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของคนเสพสื่อหรือผู้บริโภคสื่อ
ก็มีหน้าที่ต้องปฏิรูปด้วยเช่นกัน
ก็ต้องปฏิรูปด้วยเช่นกันนะฮะและอันที่3เนี่ยก็คือรัฐะเนี่ยก็คือในแง่ของการออกกฎหมาย
ค่ะ
ระเบียบต่างๆ รวมทั้งในเรื่องของโครงสร้าง
ค่ะ
ในเรื่องของการรับสื่อ
อือฮึ
นะครับ เหล่านี้เป็นต้น ทีนี้เรามาดูในแต่ละด้านนะครับ ทีนี้สื่อทุกวันนี้เนี่ยนะเราก็คงจะต้องยอมรับนะว่าสื่อสารมวลชนเนี่ย เป็นองค์กรที่ ใหญ่โต
อือฮึ
และลงทุนมหาศาล นะฮะ เมื่อเป็นองค์กรที่ลงทุนมหาศาลเนี่ยหมายความว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าหากเรามาดูในเรื่องของ เฉพาะในเรื่องของธุรกิจทางด้านโทรทัศน์อย่างเดียวเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ทุกวันนี้ในเฟสแรกเนี่ยนะครับมันมีโทรทัศน์ทั้งหมด40 กว่าช่อง
อือฮึ
นะที่รวมทั้งอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่อันนี้นะฮะ
ค่ะอาจารย์
ตอนนี้ให้ประมูลไปแล้วใน24 ช่อง
ค่ะ
ในบรรดา24 ช่องเนี่ยนะเราจะเห็นนะว่า มันลงทุนมหาศาลมาก นะฮะโทรทัศน์เหล่านี้ก็เป็นโทรทัศน์ธุรกิจ
ค่ะ
แน่นอนแหละครับว่าในระบบของทุนนิยมเนี่ย การลงทุนเนี่ยก็คือต้องการสร้างผลกำไร นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการสร้างผลกำไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของเนื้อหาสาระของรายการ
ค่ะ
นะว่าจะเกิดประโยชน์กับผู้บริโภคมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ ทีนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสื่อเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องขององค์กรของสื่อ นะครับ องค์กรของสื่อเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าองค์กรของสื่อเองเนี่ยยังไม่เข้มแข็ง ไม่สามารถควบคุมสมาชิกของตนเองได้
อือฮึ
นะครับ ใครที่ ละเมิดถูกฟ้องร้องถูกสอบสวน
อือฮึ
ก็จะลาออก เพื่อให้พ้นจากการถูกสอบสวน
อืม
นะฮะอันนี้ก็เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ว่ามีทั้งในระดับองค์กรและมีทั้งในระดับของบุคคล
อือฮึ
นะฮะสุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
อือฮึ
นะฮะ รวมทั้ง องค์ประกอบของโครงสร้างของสมาคมวิชาชีพเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือมาจากผู้ที่ประกอบ ทางด้านวิชาชีพทางด้านสื่อสารมวลชน ถูกส่งไปจากเจ้าของของ
ค่ะ
สำนักพิมพ์บ้าง จากสถานีโทรทัศน์บ้างจากอะไรต่างๆกันแล้วแต่เขากินเงินเดือน
ค่ะ อือฮึ
นะฮะของ องค์กรต่างๆเหล่านี้ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวพันกับองค์กรของตัวเองถูกฟ้องร้องถูกร้องเรียน
อือฮึ
นะฮะ ก็จะเกิดปัญหาเช่นเดียวกันเพราะตัวเองจะต้องตัดสินว่าผิดหรือไม่ผิด
อือฮึ
นะฮะ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่าตัดสินว่าองค์กรตัวเองผิด
อือฮึ
ในขณะที่ตัวเองนั้นนี่กินเงินเดือนองค์กรนั้นอยู่
อือฮึ
คุณจะอยู่ในบริษัทนั้นได้ไหม
ก็ไม่ได้
นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ที่องค์กรเนี่ยมันไม่เข้มแข็ง
อือฮึ อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะถ้าเป็นข้อเสนอในเรื่องการปฏิรูปในเรื่องขององค์กร
ค่ะอาจารย์
นะครับ องค์กรนั้นเนี่ยแน่นอนละในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าสื่อสารมวลชนเนี่ยควรที่จะดูแลตัวเอง นะฮะหมายความองค์กรวิชาชีพต้องดูแลตัวเอง
อือฮึ อือฮึ
ในเรื่องของจริยธรรมในเรื่องจรรยาบรรณในเรื่องของการ ควบคุมดูแลนะผู้ที่อยู่ในองค์กรวิชาชีพ
อือฮึ
ส่วนประกอบ มันควรขององค์กรบริหารนี้ ควรที่จะประกอบไปด้วยไม่ใช่แบบบุคคลที่อยู่ในวงการวิชาชีพอย่างเดียว
ค่ะ
ควรเอาบุคคลที่เกี่ยวข้องในเรื่องของวิชาชีพสื่อเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
ภาคผู้บริโภค
อือฮึ
นะจะเป็นในแง่ขององค์กรผู้บริโภคอะไรต่างๆก็แล้วแต่เป็นประชาชนรวมตัวกันเป็นหนึ่งในคณะกรรมการของวิชาชีพนั้นด้วย
อือฮึ
นะในสายของที่อาจจะไม่ค่อยมีส่วนได้ส่วนเสีย นะอย่างเช่นอาจจะเป็นนักวิชาการต่างๆก็แล้วแต่ นะเวลายกมือโหวตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับในประเด็นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้ ไม่ไป เกรงกลัวต่อ องค์กร ของสื่อที่ตัวเองสังกัด นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้
อือฮึ
สื่อเองเนี่ย ก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างน้อยเกรง
อือฮึ
ถ้าตัวเองทำอะไรที่ละเมิดจรรยาบรรณเนี่ย
ค่ะ
อย่างน้อยก็มีคนดูแลอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
อาจจะตั้งในรูปขององค์กรอิสระที่มาดูแลตรงนี้ได้
ค่ะ
นะฮะองค์กรอิสระตรงนี้อาจจะประกอบไปด้วยคนที่อยู่ในวงการวิชาชีพต่างๆแล้วแต่นะครับที่มาควบคุมดูแลคอยดูในเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณการนำเสนอ
อืม
เป็นในแง่ของการมอนิเตอร์สื่อต่างๆตรงนี้ด้วย
อือฮึ อือฮึ
นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ย วิชาชีพสื่อ นะฮะเป็นวิชาชีพหนึ่งที่ ยังไม่มี license
อือฮึ
นะถ้าเป็นแพทย์เป็นวิศวะเป็นสถาปัตย์เนี่ยคุณก็ต้องมีใบประกอบวิชาชีพใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ว่าได้มาตรฐานแล้วนะ
ว่าได้มาตรฐานแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นวิชาชีพสื่อเนี่ยคุณมาจากไหนก็ได้
บางคนไม่ต้องเรียนจบทางด้านสื่อสารมวลชนก็ได้อืม
ไม่ต้องเรียนจบเท่านั้นเนี่ย ครับ คุณอาจจะไม่ต้องรู้เรื่องจริยธรรมจรรยาบรรณ
ค่ะ
นะแต่คุณก็สามารถที่จะเข้าไปถ้าหากว่าเจ้าของเขาจ้าง
อะฮะ
นะฮะ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีการออกกฎหมายนะ
ค่ะ
ว่าคนที่ทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนนั้นเนี่ยจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพ นะซึ่งอาจจะออกโดยสมาคมวิชาชีพอะไรต่างๆก็แล้วแต่
อือฮึ
นะฮะ
อือฮึ
แล้วในขณะเดียวกันจะต้องสังกัด องค์กรวิชาชีพ นะในสมาคมรูปสมาคมต่างๆก็แล้วแต่
ค่ะ
ใครที่ ลาออกจากสมาคมวิชาชีพหมายความว่า คุณไม่สามารถที่จะประกอบวิชาชีพทางด้านสื่อสารมวลชนได้
อะฮะ
นะอย่างเช่นมีบางคนที่ ทำผิดนะฮะและถูกร้องเรียนกำลังถูกสอบสวนและลาออกเพื่อไม่ให้คนอื่นมาสอบ
อือฮึคือเหมือนต้องมีองค์กรกลางที่ดูแลสื่อสารมวลชนในลักษณะบุคคลทั้งประเทศเลย
นะอย่างเช่นเคสแบบนี้ ก็จะเป็นกี่องค์กรก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่า
ช่วยกันดู
ก็ต้องมาช่วยกันดูแล
แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่แบบว่า
นะ
โดนเพื่อนๆตรวจสอบแล้วเราก็ลาออกไม่อยู่ในสังคมนั้นไม่อยู่ในสมาคมนั้น
อ่า
อันนี้ก็คือถ้าคุณออกจากสมาคมนั้นคุณก็ต้องห้ามทำงานสื่อสารมวลชน
อืม ใช่นะมันต้องมีใบลายเส้นไงฮะ
อืม อือฮึ
อะไรประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
มันควรจะมีนะ
อุ๊ยตายแล้วอาจารย์ขามันจะรื้อ ทั้งระบบเลย
คือถ้าหากว่าจะแก้ปัญหาสื่อคือปัญหาสื่อสารมวลชนในประเทศไทยเนี่ย จรรยาบรรณเนี่ยนะฮะที่เป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยเกิดปี 2498
2498
ครับ
นานมากแล้ว
นานมากแล้วนะฮะประมาณ50กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นมาโดยตลอดโดยยังแก้ไขปัญหาต่างๆยังไม่ได้
คือแล้วข้อสอบหรือว่าการทดสอบให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งผ่านการตรวจสอบแล้วก็ได้ใบอนุญาตเนี่ยค่ะ
นะ ฮะ
มันจะตรวจสอบกันยังไงคะคือถ้าท่องจำเนี่ย
ก็ต้องใช้ สมาคมวิชาชีพ
ดูกันดูการปฏิบัติงานของเขาด้วย
นะครับ ก็ดูนะฮะแล้วต้องติดตามดูแลการประพฤติปฏิบัติด้วย
อือฮึ
นะใครที่ละเมิดจรรยาบรรณยกตัวอย่างเช่นไปรับซองขาว
อืม
นะฮะหรือไปตามน้ำ
อืม
นะฮะผมยกตัวอย่างเช่นนักการเมือง นะให้ทุน ไปดูงาน
อะฮะ
นะไปกับนักการเมืองนี่แหละ
ค่ะ
นะฮะอย่างเช่นเคสที่ผ่านมาก็ไปอังกฤษบ้างไปอะไรต่างๆตามประธานสภาไปอะไรต่างๆไปแบบนี้
อือฮึ
ผมว่ากลับมาก็ต้องถูกตรวจสอบ
อือฮึ
นะว่าเป็นยังไง
อือฮึ
นะ ถึงปีใหม่ที ให้ ของขวัญที่เกิน 3,000 บาท
อือฮึ
นะก็ต้องถูกตรวจสอบนะฮะก็ถือเป็นการละเมิดจรรยาบรรณ
อื ม ค่ะ
เหล่านี้เป็นต้น
อ๋อเห็นภาพแล้วค่ะอาจารย์นี่คือตัวของ
นะฮะ
ผู้ทำงานสื่อสารมวลชนเองค่ะ
ใช่นะก็จะต้องมีตรงนี้
อือฮึ
นะครับ เพื่อทำการควบคุม คนที่ทำงานทางด้านสื่อสารมวลชนอันนี้ไม่ใช่เพื่อที่ทำการควบคุมสื่อมวลชนนะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องการให้สื่อมวลชนนั้นเนี่ยได้รับความ น่าเชื่อถือ
ค่ะ
เพราะคุณในฐานะที่เป็นผู้สื่อข่าวเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ต้องได้รับความเชื่อถือจากผู้บริโภคหรือ
อือฮึ
ผู้ชมผู้ฟังนะครับก็ต้องทำตรงนี้อันนี้เนี่ยก็คือในส่วนของ
อือฮึ ค่ะ
ตัวสื่อเอง
ค่ะ
นะครับ ทีนี้ในตัวของผู้รับสารเอง ผู้รับสารเองเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับนะว่าผู้รับสารมีความหลากหลายมาก
อือฮึ
นะฮะมีหลายระดับ นะบางคนที่สามารถ ศักยภาพเพียงพอที่จะ ติดตามสื่อได้หลายประเภท
อือฮึ
นะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ดูทั้งหนังสือพิมพ์ฝรั่งดูทั้งหนังสือพิมพ์ไทยดูทั้ง ทีวีต่างประเทศดูทั้งทีวีไทย ดูทั้งโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะแล้วเอาข่าวมาเปรียบเทียบกัน
อือฮึ อือฮึ
กับคนที่ดูช่องใดช่องหนึ่งเพียงช่องเดียว
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นทัศนะและมุมมองในการวิเคราะห์เฮ้ยข่าวจริงข่าวเท็จข่าวอะไรต่างๆเนี่ย
อือฮึ
มันมีความศักยภาพที่แตกต่างกัน
ค่ะ
รวมทั้งตรงนี้เนี่ยรวมทั้งโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะ
ค่ะ
พวกที่อยู่ในเมืองเนี่ย ส่วนใหญ่
อือฮึ
จะรับรู้ข่าวสารได้ หลากหลาย มากกว่าคนที่อยู่ในชนบทเพราะชนบทในโครงสร้างพื้นฐานยกตัวอย่างเช่น
อือฮึ
Wi-Fi เนี่ย
อือฮึ
นะพวกที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนี่ยโครงสร้างต่างๆตรงนี้ไม่ถึงเพราะฉะนั้น
ยังไม่ถึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในแง่ของการรับรู้ข่าวสารวิเคราะห์ข่าวสารเนี่ย
อือฮึ
ก็ค่อนข้างจะน้อยกว่าคนที่อยู่ในเขตเมืองนะครับอันนี้คือประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้รับสาร
อืม ค่ะ
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้รับสารเองเนี่ยที่ผ่านมามันกระจัดกระจาย ไม่มีอำนาจในการต่อรองกับสื่อ
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะ มีการรวมกลุ่มกัน
อือฮึ
นะฮะได้อย่างชัดเจนขึ้นซึ่งทุกวันนี้สิ่งที่ผมเห็นอยู่เนี่ยก็คือในแง่โซเชียลมีเดีย
ค่ะ
ทำให้มีการรวมกลุ่มกันในแง่ของผู้บริโภคค่อนข้างเยอะพอสมควร
อันนี้เกิดขึ้นได้ค่ะ
เกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมีการก่อตั้ง
อืม
กลุ่มที่ มอนิเตอร์สื่อ
อือฮึ
ว่าอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องอะไรต่างๆนะครับและทำการรายงาน
อืม
นะก็ทำให้สื่อเองเนี่ยระมัดระวังตัวเองมากยิ่งขึ้นอยู่ในกรอบ ที่ควรจะเป็นมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ในแง่ของผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
นะฮะรวมทั้งในแง่ของการ รู้เท่าทันสื่อที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ทีนี้ในส่วนของอำนาจรั
อือฮึ
ฐเองเนี่ย ถ้าเรามาดูในแง่กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสื่อเนี่ยนะครับมีอยู่หลายฉบับทั้งกฎหมายรัฐธรรมนูญ และก็กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสื่ออีกหลายฉบับ
อือฮึ อือฮึ
นะจะต้องมีกระบวนการในแง่ของการปฏิรูป ของกฎหมายต่างๆเหล่านี้ นะครับให้มันมีความทันสมัย
ค่ะ
นะอะไรที่ ไม่สามารถที่จะ ไม่ก่อให้เกิดผลดีเนี่ยก็ต้องยกเลิก
ครับ
นะอันไหนที่มันยังไม่ครอบคลุมนะก็ต้องเสนอขึ้นมาซึ่งถ้าไปดูในแง่ของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม
ค่ะ
นะซึ่งเขารวบรวมนะฮะศึกษา มาพอสมควรนะในทัศนะผมเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นข้อที่พึงควรรับฟังเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับในแง่ของการปฏิรูปเนี่ยว่าในแต่ละด้านแต่ละด้านเนี่ยควรปฏิรูป อย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับ รวมทั้งกฎหมาย ที่ควรจะออกนะครับความจริงแล้วผมเสนอมาหลายครั้งเลยนะตั้งแต่สมัยกฎหมายรัฐธรรมนูญปี 50 ยังคงอยู่เนี่ยก็คือกฎหมายในแง่การควบคุมคุ้มครอง ผู้ที่ทำอาชีพทางด้านสื่อสารมวลชน
อือฮึ
นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่อยู่ในวงการอาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ยถูกแทรกแซง มาโดยตลอดแล้วจับมือใครดมไม่ได้
อือฮึ
และในส่วนไม่ว่าจะเป็นวิทยุไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์นะฮะ
อือฮึ
เขาห้าม เจ้าของ
ค่ะ
ในเชิงธุรกิจเนี่ยเข้าไปแทรกแซง
ดิฉันเองก็ยังไม่ทราบเพิ่งได้คุยกับอาจารย์ 2-3 ครั้งถึงได้ภาพว่าจริงๆมันมีกฎหมายบอกอยู่ว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยจะไปชี้หรือว่าเรียกบก.โต๊ะข่าวแต่ละโต๊ะเนี่ยมาคุยว่าวันนี้ออกข่าวนี้พูดอย่างนี้อันนี้ไม่ได้
ครับ ไม่ได้ครับ
แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้น
เป็น
อือฮึ
นะมันเป็นซึ่งเราก็จะเห็นนะฮะสถานีโทรทัศน์เนี่ย บางช่องนะฮะ ซึ่งข่าวสารบางข่าวเนี่ยมันเป็นผลลบต่อเจ้าของ
อือฮึ
เขาก็ละเลยที่จะไม่ออก
ค่ะ
นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
สำนักข่าวใหญ่ๆของต่างประเทศเนี่ยก็เป็นนะฮะ
ค่ะ
อะไรที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจและมีผลกระทบต่อธุรกิจของเจ้าของสื่อนั้นเนี่ย
อือฮึ
เขาก็ไม่ออกเหมือนกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับสื่อไทยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะว่าแต่ว่า สื่อไทยเองก็ไม่ควรจะทำ <laughs> นะอย่างนั้น
ค่ะ คือไม่ใช่คนอื่นเขาทำกันเราก็ต้องทำด้วยอือฮึ
ใช่ ใช่ใช่เพียงแต่ว่าสื่อไทยนี่ชัดเจนมากกว่าสื่อต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เอาว่าต้องปฏิรูปกันทั้ง3ส่วนถ้าโดยส่วนตัวดิฉันก็รู้สึกว่าการปฏิรูป
ครับ
ส่วนของประชาชนเองเนี่ยค่ะแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของรัฐที่จะต้อง
ครับ ครับ
ปูเข้าไปเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงแหล่งข้อมูลให้ครบทุกด้านแล้ว
ครับ
ต้องสร้างศักยภาพในการย่อยข่าวด้วยตัวเองดิฉันว่านี้ค่อนข้างจะยาก
ใช่ใช่ ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลานะเพราะกระบวนการในแง่ของการเรียนรู้เนี่ยก็อาจจะต้องใช้
ค่ะ อือฮึ
อาจจะ 1-2 generation นะครับ
อาจารย์คะแต่การปฏิรูปของสปช.ครั้งนี้นะเขาตั้งเป้าว่าจะทำให้มันเสร็จเร็วที่สุดอะค่ะอาจารย์
ครับ คือเร็วเนี่ยคงเร็วในแง่ของ บางสิ่งบางอย่าง
วางรากฐาน
กระบวนการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกทัศนคติแนวคิดต่างๆเนี่ยต้องใช้เวลา
อือฮึ
นะฮะใช้เวลาค่อนข้างเยอะพอสมควรอาจจะเป็น 1-2 generation
อืม
20-30 ปี
นานมากเลยค่ะอาจารย์
นานๆนะฮะเพราะว่ากระบวนการเรียนรู้ของคนเนี่ยกว่าที่จะเปลี่ยนแปลงทัศนคติได้เนี่ยต้องใช้เวลา
อือฮึ
นะต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ง่าย
อือฮึ
นะเพียงแต่ว่ารัฐเองเนี่ยจะต้องเอาจริงเอาจัง
อือฮึ
นะในแง่ของการอาจจะให้ทุนสนับสนุน
อือฮึ
ในแง่ของการให้ความรู้อะไรต่างๆกับภาคประชาชนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จะต้องมี กระบวนการจัดการเกี่ยวเรื่องการศึกษาอะไรต่างๆนะครับในส่วนของคนที่อยู่ในชนบทเพิ่มมากขึ้นนะอันนี้ต้องทุ่มเท
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เรื่องของความต่อเนื่องของนโยบายต่างๆ รัฐบาลหลังจากนี้ไปจะรับแนวนโยบายนี้หรือว่าเห็นความสำคัญของเรื่องของการปฏิรูปอะไรก็ตามทั้ง 11 ด้านที่ต้องใช้ระยะเวลาในการปฏิรูปนานถึง 20-30 ปีหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ แต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ที่คุยกันกับอาจารย์ 15 นาที คุณผู้ชมจะเห็นถึงความสำคัญของการปฏิรูปเหล่านั้น แล้วก็ต้องเริ่มปฏิรูปที่ตัวเราก่อนตั้งแต่วันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงต้องเอาใจช่วยสังคมไทยค่ะ วันนี้เวลาช่วงนี้หมดแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาสำหรับรายการ Wisdom Talk แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ผมพร้อมทีมงานแล้วก็แขกรับเชิญลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ